วันนี้เราอยู่ในเกม Bartender นะครับ ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับเหล้าเนาะปรุงเหล้า แล้วก็เมายาเมากัญชานะครับ อยากดูแล้วก็ไปดูกันเลย โย่ เอาอะไรดี ไอ้หนูจะเอาอะไรล่ะ ผมอยากได้น้ำแข็งใสหนึ่งถ้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วกันนะไอ้หนู แล้วก็ใส่น้ำว่าวลงไปด้วยนะครับ ได้จ้ะ น้ำนี่ก็เขียวปื๋อจริงๆ ลุงผมขอมะนาวบีบมะนาวข้างงูด้วยโอเคโอเคเหรอ เอาเต็มแล้วนะลุงเขย่าก่อนนะ3 2 1 What the fuck เป็นไงล่ะลุง สบายดี ระเบิดอย่างนี้ยังมีน่าจะมาสบาย โอเคเราจะไปกลับไปที่บาร์เหมือนเดิมเนาะ เอาผมขอน้ำเลยครับน้ำอะไรน้ำแก้ควยอะลูก เอามะนาวลงไปก่อนนะครับลุง ได้แป๊บนึง แล้วก็นี่ใส่น้ำน้ำเก๊กฮวยลงไปด้วยนะลุงได้รอดิลุงทำไม่ทันเลยเนี่ย เอ้ย ลุงน่าจะมีมือสีมือเนี่ยลุงจะได้ทำตามทัน แหม ใช้อะไรก็ไม่ทันลุงอยู่เรื่อย ลุงบ่นตัวเองหรือลุงบ่นผมอะครับบ่นตัวเองอยู่ ลุงนี่บ้าจริงเดี๋ยวเราจะเขย่านิดเดียวนะ <coughs> 1 2 3อย่าบึ้มนะเว้ย แล้วก็เทแก้วมา เต็ง เป็นน้ำเขียวเลย สงสัยเป็นน้ำมิ้นท์ มีใครวะ ผมว่าน้ำคงอร่อยนะ งั้นฉันขอชิมแล้วกันแกไม่ต้องกินแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวลุง บอกแล้วลุง บอกกี่รอบแล้วเราว่าอยากกินผมแอบใส่พริกลงไปเอง ทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะไอ้บ้า งั้นผมขอใส่น้ำพริกลงไปนะ ได้แต่ลุงไม่กินแล้วนะ แกจะมาหลอกให้ลุงกินนะสิ งั้นผมจะให้ลุงใส่น้ำพริกลงไปนะ น้ำพริกแม่ประนอมหรือเปล่าไม่ใช่ ลุงพูดผิดเดี๋ยวเราจะใส่ให้มันเต็มเลย ใส่นี่น้ำแข็งด้วยน้ำแข็ง แล้วก็มะนาวข้างงู มะนาวแกข้างงูมาเหรอเปล่า งั้นเราเขย่าเลยแล้วกันตุ๊ดตุ๊ดเทแก้ว นี่แกจะให้ฉันกินอีกเหรอผมว่าฉันคงจะไม่มีอะไรปกตินะเอ้ยผิดปกติหรือเปล่าลุงใช่ ว่าแต่ตอนนี้ อยู่ที่ไหนนะเอ้ยลุงอย่าเพิ่งกิน แล้วตอนนี้มันจะทันไหมเนี่ยโอ้โห What the fuck เป็นไงล่ะลุงอร่อยเปล่าอร่อยมาก อร่อยจนวิญญาณขึ้นเลย เป็นไงล่ะอร่อยไหมจะต่อ Bartender มืออาชีพที่อร่อยที่สุดในโลก เดี๋ยว เราใส่น้ำพริกดีกว่าไอ้น้ำปลานี่ น้ำปลาตาหอยแครงใส่ลงไป สนับสนุนโดยบลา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 จำกัดมหาชน แล้วก็ใส่มะนาวลงไปด้วย ตึง เดี๋ยวดูสิเอานี่ดีกว่าเบียร์ลุงเบียร์ขวดนี้เท่าไหร่ 20,000 ทำไมแพงจังลุงเพราะลุงใส่ชักโครกเหมือนน้ำชักโครก มันอร่อยตรงไหนเนี่ยลุงนี่ก็บ้าเนาะ ใส่เขย่าเขย่าเลยเฮ้ยเจ้าโอ้ยเกือบบึ้มเกือบบึ้ม ลุงขอกินเองนะเอากินทีไรลุงไม่ตายทุกทีเหรอลุงเดี๋ยวคราวนี้ลุงจะรู้สึก ผมขอแช่งให้ลุงตายนะ ไปที่สบายเดี๋ยวลุง เดี๋ยวลุงอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวติดคอ นั่นไง ลุงไม่ฟังทำไมแกไม่บอกฉันก่อนเรา เป็นวิญญาณถือพินขึ้นไปเลย เป็นไงล่ะฉันไปละไม่อยากมาถมมา ฉันก็ว่าน่าสนใจที่จะทำ Bartender น่าสนเลยเหรอครับน่าสนที่จะเลิกทำ Bartender กันนี่แหละ เฮ้ยลุงจะเอาอะไรอีกอะ อันนี้แล้วนะลุงอยากกินใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมทำให้ น้ำตะไคร้มาจากท่อน้ำเขียวปีเลยนี่ลุงเอามะนาวด้วย อ่ะลุงเขย่าเลย ลุงรู้จักระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่2ไหมระเบิดอะไรล่ะซีโฟงนะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู What the fuck เป็นไงล่ะลุงซีโฟแรงไหมแรงยิ่งกว่านิวเคลียร์อีกโอ้ ตายเลย สกอร์0 What the เอาไหม จุ๊บเทน้ำลงไป จุกรู อันนี้น้ำตาโฆษณาอาหารเป็นพิษนะแล้วก็ลุงใส่น้ำท่อน้ำไปด้วย <coughs> ตอนนี้แล้วก็ใส่มะนาวลงไปด้วยนะลุง ได้แล้วแป๊บนะหลาน ตกลงผมเป็นลูกค้าหรือเป็นหลานหลาน โอ้ลุงเกือบระเบิดแล้วไงถ้าลุงเขย่าอีกนิดนึงนะบึ้มแน่นอน เอาลุงกินไปผมไม่กินนะผมไปก่อนละเดี๋ยว ลุง เดี๋ยวหลานลืมจ่ายตังค์ลุง ไม่มีลุงกินเองก็ได้ เดี๋ยวลุงอย่าเพิ่ง นั่นไง ลุงเป็นไงน้ำเต้าหู้ติดคออร่อยเปล่า อร่อย อร่อยมาก อร่อยจนของขึ้นเลย ลุงไปสวรรค์แล้ว บาเราไปต่อดีกว่า ต่อไปเป็น น้ำอิชิตันเพลิคุนะครับเราจะใส่ลงไปเยอะๆอันนี้เนี่ยผมเอามาจากน้ำพริกนะครับลุงก็น่าจะกินได้เนาะผมใส่น้ำแข็งลงไปอย่างเดียวนะ แล้วก็ใส่เขย่า นิดเดียวพอนิดเดียวพอเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะเยอะแล้วเดี๋ยวจะไม่รอด ลุงจะกินนะ ลุงจะกิน ลุงบอกว่าอยาก กิน นั่นไงติดคอรอบสาม ลุงอยากไปอีกเหรอไปไหนล่ะไปสบายไง บาย ไปแบบมาแรงแซงทางโค้งเลยนะลุง ไม่ทรมานหรอ เราต้องเอาสกอร์ให้ได้มากกว่านี้เพื่อจะเอาเหล้าใหม่ๆ เราจะเอาน้ำผึ้งตาหอยแครงใส่ลงไปเหมือนน้ำโคลาเลย ใส่มะนาวลงไปด้วย หล่อนลงไปเลยลุงบอกว่าให้หย่อนไม่ใช่หล่อน โอ้ยเขย่านิดเดียวลุงอยากรู้ไหมเป็นน้ำอะไรน้ำปลาเชงไงอร่อยไหมล่ะ เอ้าลุงไม่กินล่ะก็ลุงจะกินเนี่ยแต่ลุงขอมองก่อนเผื่อเป็นน้ำแก้วของใครก็แก้วของลุงเนี่ยแหละ กินไปเลยอย่ามาพูดอะไรใส่เขานะ ลุงดึงอะไรอ๋อมันคือช้างน่ะช้างเลยอะลุง นี่มัน16 ตันไม่ใช่เหรอ อ๋อลุงดึงผิดนะลุงกะจะไปดึงเอาม่านมากันหน่อย บ้าหรือเปล่าลุง เราก็มีม่านอยู่แล้วเนี่ยไม่เห็นแล้วไง ใส่น้ำชาเขียวนะครับชาไข่มุกลงไปสีขาวเป็นสไปซี่ผสมกับชาเขียว แล้วก็ นี่ด้วย ลุงอยากหล่อขึ้นใช่ไหมล่ะลุงเดี๋ยวผมทำให้ ได้รอแป๊บ เดี๋ยวผมจะทำให้ลุงหล่อเอง นี่ลุงวางไปเลย วางไปลุงจะกินไหมล่ะ ถ้าไม่มีลุงขอกินนะ เป็นไงบ้างลุง ลุงขอดึงไอ้นี่แป๊บ ลุงนี่ของขึ้นเลยเดือ ลุงนี่ไหมได้เย็นมันลุงไม่ตายนี่มันแท่นเหล็กปลอมหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะใส่น้ำผึ้งลงไปเนาะ น้ำพวยหัวครึ่งนะครับโอเค ต่อไปน้ำพิลิคุ ต่อไปน้ำเหลืองเอามาจากโถส้วม ใส่ลงไป แล้วก็ใส่มะนาวลงไปด้วย เอาเขย่าเลยแล้วกัน กดเขย่ารัวๆวู้ วางแก้วเดี๋ยวรอดูลุงนะ ดูซิว่าลุงจะเป็นยังไง เป็นไงบ้างลุงยังไม่ได้กินเลยลุงยังจะมานี่ ยังจะมีหน้ามาถามลุงอีกลุงลิ้นพันแล้วเนี่ย กี่ลิตรละลุง2 ลิตร อร่อยไหมลุงเป็นดราก้อนบอลเลย อร่อยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย